บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็เอาเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องราวของคนตาย คนดีที่เวลาเสียชีวิตไปนะครับเรื่องราวเนี่ยก็ถ่ายทอดโดยเชคอับบาสบาตาวีนะครับผู้ที่ดูแลเรื่องการอาบน้ำมายัดแล้วก็การฝังศพที่ยิดดะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย เหตุการณ์นี้ก็คือว่าอะไร คืนวันศุกร์หลังอิชาก็มีชายคนหนึ่งโทรมาหาเชคบอกว่าเชคช่วยไปอาบน้ำมายัดลูกชายเขาหน่อย อ่าลูกชายเขาเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับในยิดดะห์นี่แหละ อ่าพรุ่งนี้เช้าก็คือวันเสาร์ให้ท่านเนี่ย ช่วยมาอาบน้ำให้หน่อยนะครับเดี๋ยวละหมาดวันเสาร์ อ่าเชคก็ตอบตกลงไป พอเช้าวันเสาร์อ่ะ เชคก็ไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม ปรากฏว่าคนเต็มเลย คนมากมายเลยเชคก็เลยเข้าไปถามตกลงวันนี้มายัดกี่ศพเนี่ยทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ พ่อผู้ตายก็บอกว่าอะไรก็ลูกชายเขาคนเดียวนี่แหละ ไม่ได้มีคนอื่น ที่คนมาเยอะเนี่ย ก็เพราะว่า เหตุการณ์ที่ทำให้ลูกชายของเขาเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นที่กล่าวกล่าวขานกันของผู้คนน่ะ เชคก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเสียชีวิตยังไง พ่อเขาเล่าให้ฟังว่าไงวะ วันศุกร์ ลูกชายเขากับเขาเนี่ยก็ไปละหมาดวันศุกร์ปกติ ปรากฏว่าลูกชายของเขาเนี่ย ในตอนละหมาด ยุมะวันศุกร์เนี่ย ในรอกาตที่สอง ปรากฏว่าลูกชายของเขาเนี่ย สุญูด แล้วเขาก็ไม่กลับขึ้นมาอีกเลย อัลลอฮ์เก็บชีวิตของเขาไปในสภาพที่เขากำลังสุญูดอยู่ในมัสยิด นะครับ ในวันศุกร์ นี่วันศุกร์ก็เป็นวันที่ประเสริฐวันหนึ่งนะที่เสียชีวิตในวันศุกร์เนี่ย เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ดีนะครับ ทีนี้ เขาสุญูดแล้วเขาก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยเขาเสียชีวิตในสภาพนั้นแหละผู้คนก็เลยรู้ไง นะในวันศุกร์นั่นแหละ มันก็เลยทำให้วันเสาร์เนี่ยคนก็มากันเต็มเลยเพราะว่าโอ้โหใครๆก็พูดถึงอ่ะเสียชีวิตในมัสยิดในสภาพสุญูดเนี่ย ทีนี้ อาเชคอับบาสบาตวีก็ จะไปอาบน้ำมายัดให้ใช่ไหมที่โรงพยาบาลเขาจะมีห้องอาบน้ำมายัดให้เลย ก็พ่อเขาสั่งแล้วไงโทรตามมาแล้วไงก็จะมาอาบน้ำปรากฏอิหมัมมัสยิดบอกว่าไง ขอเถอะขอฉันเถอะ เขาว่าเสียชีวิตในมัสยิดของฉันฉันน่ะเป็นอิหมัมมัสยิด ขอฉันอาบน้ำให้มายัดนี้ได้ไหม เขาก็ไปขอพ่อไปแย่งงานเชคอับบาสบาตวีอีกนะครับเชคอับบาสก็โอเคไม่เป็นไรอิหมัมจะอาบน้ำมายัดให้ก็ให้อิหมัมอาบให้ อ่า เพราะนั่นพออิหมัมอาบเสร็จ เชคก็ยืนดูนะทำไมไม่ไม่ปิดหน้า ทำไมเหมือนกับมองไปไกลๆน่ะ เอ้ยทำไมยังไม่ปิดหน้ามายัดอ่ะ เขาก็เลยเดินเข้าไปดู ปรากฏเป็นไง เห็นหน้าชายคนนั้นน่ะมายัดนะ สว่างเลยรัศมีน่ะสว่าง ไม่พอนะ ยิ้ม เชคอับบาสบอกว่าเห็นเลยยิ้มเลยเห็นฟันเลย ยิ้มอย่างมีความสุขเขาบอกว่าเหมือนกับคนน่ะหัวเราะ ในตอนที่ตายอ่ะนี่คือสัญญาณคนดีแล้วนะ แล้วอิหม่ามบอกว่าไง เชคอับบาสงงว่าทำไมไม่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 ปิดหน้าแล้วทำไมไม่ พันผ้ากระฟันปิดหน้าไปด้วยล่ะ อิหม่ามบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเขายิ้มขนาดเนี้ย เปิดให้เปิดให้เขาเถอะให้เขายิ้มไปแล้วก็ฝังเขาในสภาพที่ยิ้มแบบนี้แหละ ผู้คนน่ะก็ได้เห็นนะเต็มกันหมดเลยแล้วก็เข้ามา จูบหน้าผากกับมยัด เป็นครั้งสุดท้ายนะบอกลามยัดนั้นแต่จากนั้นเขาก็เอาไปละหมาดที่มัสยิดแล้วก็ฝัง ปรากฏว่า ตอนแรกคนก็มาเยอะนะที่มัสยิด ปรากฏพอตอนใกล้เวลาละหมาดอัลลอฮ์คนเนืองแน่นเลย นี่คือสัญญาณของคนดีใช่ไหมคนมาละหมาดให้เยอะมาก แล้วก็ตอนจะยกมยัดไปฝังนะหรอเขาบอกว่าคนก็แย่งกันจะยกนะมันไปเร็วมากเลยมยัดอ่ะส่งกันไปฟุบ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 เลย ไปแป๊บเดียวก็ไปลงหลุมทุกอย่างง่ายดายหมด เชคอับบาสบาตาวีเป็นไง ก็ต้องไปสืบดิ คนแบบเนี้ยคนดีเนี่ยเขาทำอะไร ปรากฏว่าเขาก็รู้ว่าเป็นไงศพเนี่ย เป็นยังหนุ่มอยู่เลย อายุยี่สิบแปดปีเองยังโสดอยู่เลยยังไม่ได้แต่งงานเลย แล้วยังไง เขานะก็ไปทำงานประจำของเขาเลย พอกลับมาตอนเย็นน่ะ เขาก็จะไปสอนกุรอานที่มัสยิด เป็นอย่างเงี้ยประจำทุกวันนะครับ กลับมาจากทำงานก็เป็นไง อาบน้องอาบน้ำไป สอนกุรอานที่มัสยิด เป็นอย่างนี้เป็นประจำนะครับดังนั้น ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไง คนที่ดีที่สุด ก็คือคนที่ เรียนรู้อัลกุรอานแล้วก็สอนอัลกุรอานนั่นเองนะครับดังนั้นหวังว่าจะเป็นเรื่องเล่าที่ ที่ดีๆ ให้พวกเราได้พยายามทำตามอย่างเขา เพื่ออะไรเพื่อที่จะจบชีวิตอย่างสวยงาม มีหะดีษบอกว่าไง คนที่ตายในสภาพไหนเนี่ย เขาก็จะถูกให้ฟื้นคืนชีพในสภาพนั้นแล้วดูเขาตายในสภาพที่สุญูดต่ออัลเลาะห์ แล้ววันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาจะฟื้นคืนชีพมาในสภาพไหน ก็ในสภาพที่เขากำลังสุญูดอยู่ต่ออัลเลาะห์ โหเป็นสภาพที่สวยงามไหมล่ะ นะดังนั้น พวกเราอ่ะ ใครอยากเสียชีวิตในสภาพที่สวยงาม ก็ดูอาขอต่ออัลเลาะห์เยอะๆอยากเสียชีวิตในสภาพสุญูดก็ดูอาในสภาพไหนก็ดูอาไป แล้วก็พยายามทำตัวเองให้ดี นะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เราจบชีวิตในสภาพที่สวยงามแบบมายัดนี้ หวังว่าพวกเราจะได้ข้อคิดข้อเตือนใจ สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์